อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การส่งเสริมด้านงานวิจัย นอกจากพอเราให้เด็กๆเนี่ยเขาสนใจวิทยาศาสตร์ละเขาเติบโตขึ้นมาละเขาชื่นชอบวิทยาศาสตร์เขาอยากจะทำงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องมีงานทางด้านวิทยาศาสตร์ไว้รองรับเขาด้วยเหมือนกัน ซึ่งงานวิจัยเนี่ย นอกจากมันจะเป็นประโยชน์โดยรวมต่อมนุษยชาติแล้วมันก็มีผลกับเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะฮะแต่ทีนี้เราไม่สามารถที่จะไปสั่งว่าเฮ้ย นักวิทยาศาสตร์เธอจงคิด สิ่งประดิษฐ์นี้ออกมาอะไรเงี้ยในเล่มนี้มันจะมีอยู่บทหนึ่งนะคะทั้งบทเลยเป็นเรื่องของความเนิร์ดแม็กซ์เวลล์กับพวกเนิร์ด เนื้อหาก็จะเนิร์ดมากแล้วก็มีค่อนข้างจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์เยอะหน่อยนะคะแต่ว่าอ่านเพลินนะคะคืออ่านไปก็จะรู้สึกเหมือนมีความเป็นวิทย์เต็มไปหมดมีสมการมีตัวแปรมีคำศัพท์อะไรเยอะแยะมากมายแต่อ่านสนุก ซึ่งก็จะทำให้เราเข้าใจว่าการทำวิจัยพื้นฐานเนี่ย มันเกิดขึ้นจากที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็น มีความสงสัย มีความอยากค้นหาความจริงบางอย่างแล้วเขาก็ไล่ตามความจริงนั้น ไปจนถึงที่สุด แล้วองค์ความรู้บางอย่างมันก็เกิดขึ้นมาในระหว่างกระบวนการที่เขาไล่ตามหาความจริงอันนั้นนั่นเอง เพราะงั้นการให้งบวิจัยพื้นฐานเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญ อย่าไปมองว่าเหมือนกับให้งบไปเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไปทำงานอดิเรกอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่รู้ว่าจะได้ผลลัพธ์หรือเปล่า คือบางทีเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าผลลัพธ์ ที่จะเกิดขึ้นจากงานวิจัยเนี่ยมันจะตีเป็นตัวเงินได้ยังไง เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่จะได้จากงานวิจัยเนี่ยคืออะไรนะคะ อันนี้อาจารย์เซแกนก็จะพูดย้ำถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือในเล่มนี้ก็เล่านะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ คิดว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ คือนักวิทยาศาสตร์ก็มักจะถูกโดนตัดงบวิจัยอยู่เสมอ ก็อันนี้อาจจะถ้ามีทางระดับ ผู้บริหารเนี่ยได้รับสารนี้จากดร.เซแกนเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันพยายามผลักดันทั้งเรื่องของเด็กๆด้วย แล้วก็เรื่องของงานวิจัยพื้นฐานด้วย ถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากงานหนังสือเล่มนี้ของดร.เซแกนนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่อาจารย์เรียกว่าสรุปยอดความคิดของความเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ตลอดชีวิตของอาจารย์ออกมาเนี่ยอาจารย์พยายามจะให้ผู้อ่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ โดยที่พยายามชี้ให้เห็นว่าใน โลกของเราเนี่ยมันจะมี สิ่งที่เรียกว่าเป็นปีศาจเป็นดีมอนเนี่ยแทรกอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนกับปีศาจจริงๆนะคะที่พยายามจะมาล่อลวงเราทำให้เรา ไขว้เขวหลงผิดไปนะคะแต่เจ้าปีศาจเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็ถ้าผิดพลาดอย่างรุนแรงมันก็อาจจะทำให้ถึงกับสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ก็ได้ เพราะงั้นในโลกศตวรรษต่อไปเนี่ยความรู้ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น อาจารย์ก็จะพยายามเน้นย้ำว่าเราควรจะส่งเสริมให้เด็กๆของเรามี กระบวนความคิดแบบวิทยาศาสตร์ มีความอยากรู้อยากเห็น มีความช่างสงสัย ตั้งคำถามและไล่ล่าหาความจริง อาจารย์จะเน้นย้ำว่าได้โปรดให้การสนับสนุนแก่นักวิทยาศาสตร์ และก็เชิญชวนให้นักวิทยาศาสตร์มาร่วมกันให้ความรู้ แล้วก็พยายามชี้นำให้ทุกคนบนโลกนี้เห็นความสำคัญ มันไม่ใช่เพื่อใคร แต่มันเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาตินี้เอง ซึ่งยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ย หลังจากหนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วเนี่ยหลายสิบปีเราก็จะยิ่งเห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะ ว่าถ้าเรา มองข้าม เราไม่สนใจคำเตือนของนักวิทยาศาสตร์ เราไม่สนใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี สภาวะที่เป็นปัญหาของโลกเนี่ยมันก็เริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วก็ต้องร่วมมือกันมากขึ้น ต้องมีความตั้งใจและพยายามมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีลูกอย่างดิฉันเนี่ย เราก็พยายามนะคะว่าอยากจะให้ลูกๆหลานๆนะคะ เด็กในรุ่นต่อไปเนี่ยเขามีเครื่องมือที่จะทำให้เขาเอาตัวรอด ในโลกอนาคตต่อไปได้ ก็ไม่แน่บางทีทางรอดอาจจะต้องไปดาวอังคารหรือดวงจันทร์นะคะ ทางรอดเราอาจจะอยู่นอกโลกก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เชื่อว่าผู้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ น่าจะได้แง่มุมได้แนวคิดอะไร ดีๆ เยอะแยะมากมายเลย จากนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกนะคะ คือคาร์ล เซแกนค่ะ เนื้อหาที่น่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ อยากจะแนะนำให้ เลือกอ่านก่อนเลยนะคะ ก็คือบทที่ 7 ชื่อบทว่าโลกแห่งปีศาจ ก็คือเป็นเรื่องที่เป็นแกนของหนังสือเล่มนี้เลย บทนี้จะ เล่าเรื่องของเหตุการณ์ล่าแม่มดในยุคกลาง อย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการล่าแม่มดเนี่ยจะมีแทรกอยู่ในบทอื่นๆประปราย แล้วก็จะมีบทสรุปอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายๆในเรื่องของวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการล่าแม่มดที่น่าสนใจ อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าพลาดไม่ได้ อ่านแล้วทิ่มแทงใจมากนะคะ ก็คือตั้งแต่บทที่ 3 บทสุดท้ายนะคะ 23 24 25 เนี่ย ที่จะพูดถึงเรื่องของความอยู่รอดของมนุษยชาติ แล้วก็ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ว่าถ้า เราไม่มีวิทยาศาสตร์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆเนี่ยคืออะไร ก็มีอยู่2ส่วนที่อยากจะ เน้นย้ำว่าพลาดไม่ได้ค่ะ